ครับผมก็โพดจากสี่ห้าสิบห้ารีวิวครับ
สวัสดีครับ ตู่จาก The ห้าสิบห้า รีวิวครับ The ห้าสิบห้า Update กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
อ่า กับ อี พี นี้วิเคราะห์ก่อนเกมศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลับมาแล้ว
ผม นี่
อ่า สำหรับฟุตบอลทั่วยุโรปเนาะ
ครับ
อ่า อันนี้เราก็อัปเดตกันเป็นคืนวันพุธที่ สิบเจ็ด
ครับผม
กันยายน เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะออนเป็นเช้าวันพฤหัสที่ สิบแปด
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าก่อนโปรแกรมการแข่งขันของ นิวคาสเซิล
ใช่ใช่ครับ
เออ ก็ต้องบอกว่า ฤดูกาลนี้ นิวคาสเซิล ก็กลับมาแล้วในถ้วยยุโรปใบใหญ่ที่สุด
ครับผม นะนะ
เออ สำหรับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนาะ เป็นไงข้าวโพดความรู้สึกปีนี้ได้ลงเล่นแชมเปี้ยนลีกในระบบใหม่ด้วย
โอ้แต่แบบเปิดมาที่เจอบาร์เซโลนานี่มันก็ เอาเรื่องนะงานหนักเลย
เออ
ครับ อืม
อ่ะ โอเค ไหนๆพูดแล้ว ไปเลย นัดแรกครับ นิวคาสเซิล เปิดเซนต์เจมส์พาร์คพบกับ เอฟ ซี บาร์เซโลนาจากสเปน
ใช่ครับ อืม
อ่า อันนี้ก็จะเล่นกันเป็นคืนวัน พฤหัสเนาะที่ สิบแปด กันยายนตอนตีสอง
นี่ครับผม
อ่า ก็ ก็ต้องบอกว่าจริงๆก็คือเช้า เอ้ย คืนวันพฤหัสต่อเช้าวันศุกร์ อ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันจะได้เข้าใจตรงกัน
ใช่ครับอืม
แต่ปีนี้ผมว่าก็แปลกเหมือนกันนะ แชมเปี้ยนลีกนี้เล่นสามคืนเลย คืนวันอังคาร คืนวันพุธ คืนวันพฤหัส
ใช่ใช่มันจะไม่มีแบบยูโรป้ามาขั้นเลยนะครับแบบแชมเปี้ยนลีก
เออ เออ
นะครับ
ใช่ เหมือนสลับ สลับอาทิตย์กันอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
เออ
ก็แปลกดี เพราะปกติถ้าคืนวันพฤหัสจะเป็นถ้วยยูโรปาลีกกับถ้วยยูโรปาคอนเฟอเรนซ์เนาะ
นี่ใช่ครับ
เออ ตอนแรกผมก็ เอ๊ะ โปรแกรมนิวคาสเซิลผิดหรือเปล่าวะ เล่นคืนวันพฤหัสเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
เออ
อืม
อ่ะ ความพร้อมก่อนเกมเกมนี้ นิวคาสเซิลเป็นยังไงบ้างครับข้าวโพดเจอบาร์เซโลนา
ครับผมเออก็เออผมว่าดีนะก็มีกอร์ดอนเข้ามาได้ด้วยนะครับเกมนี้ก็
อืม
นะก็มีขุมกำลังที่ถือว่าโอเคเลยนะครับก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่ของเราเลยดีกว่านะครับแล้วก็มีทางอ่านิกวอเดอร์บราเดอร์ด้วยนะครับ อ่า แล้ว ทาง กองหลังอะไรอย่างนี้ผมไม่รู้ว่า ทาง อ่าเอ็ดดี้ฮาวจะเปลี่ยนตำแหน่งหรือเปล่านะครับนะ
อืม
อาจจะมีการเอาอ่ามาริเจาลงมาหรือเปล่าอะไรมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับต้องต้องต้องมาดูนะครับอืม
อ่าก็คือข้าวโพดอาจจะมองว่าจากเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เล่นกับวูฟเนาะที่นิวคาสเซิลชนะวูฟมา หนึ่งศูนย์
ครับ
เกมนี้ในศึกแชมเปี้ยนลีกก็อาจจะมีการ rotation ทีม ในบางตำแหน่ง
อืม ใช่ครับอืม
อ่าแต่นัดนี้ก็คือมีข่าวดีก็คือแอนโทนีกอร์ดอนไม่ได้ติดโทษแบนในศึกยุโรป
ใช่ ได้ยิ้มเลยนะผมอะ
อ่า อ่า
<laughs> ผม
แต่ว่านิวคาสเซิลก็ยังจะขาดยูอันวิซ่าในตำแหน่งหน้าเป้าอยู่
อ่าวีซ่าที่เจ็บจากทีมชาติมานะครับอืม
อืมยูอันวิซ่านี่ข่าวก็พักประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์เนาะ
โหเยอะทีเดียว <laughs> นะ
เออเพราะฉะนั้นช่วงนี้น้องนิกก็ต้องลงเล่นเยอะหน่อย
ใช่ใช่ครับผม
อ่าก็อาจจะมีทางด้านของโอซูล่าเป็นตัวหมุนเวียน
ใช่ใช่อาจจะ น่าจะดู ทางอ่าทางฮาวอ่ะผมว่านิกน่าจะมา เป็นครึ่งแรกนะ
อืม
หลังน่าจะแบบนะโอซูล่านะครับอืมประมาณนี้
ครับก็ต้องบอกว่านัดแรกของนิวคาสเซิลก็งานหิน
ครับ โอ้โห
มาก <laughs> ต้องบอกแข็งโป๊กเลย
โอ้โห
เพราะว่าบาร์เซโลนาของฮันซี่ฟลิก
ของแท้ครับ ครับ
อ่ากุนซือเยอรมันเนาะ เป็นสไตล์แบบต่อบอลน่ะบาร์เซโลนานี่โอ้โหต่อบอลเร็ว
เร็วครับแล้วแบบทะลุทะลวง
ขึ้นเกมทางริมเส้นเออทะลุทะลวงเก่งมาก
แล้วแบบกลางไปหน้านี่แบบโยนแม่นมากครับผมนี่
อืม
อืม
คือง่ายๆว่าบาร์เซโลนาชุดเนี้ยผมว่าเขาเล่นคล้ายๆกับปารีสแซงต์แชร์แมงอ่ะการสวิตช์เกมหรือว่าการต่อบอลแดนกลางกับแดนหน้าเนี่ยต่อค่อนข้างเร็ว
อืม
ชิ่งเร็วอ่ะเออทำบอลค่อนข้างเร็วอะครับพลิกบอลไว
นี่แล้วก็แบบ
เพราะฉะนั้นเกมเนี้ยอืมอืม
ครับ อ่าต่อได้เลยครับ
เออผมว่าผมว่านิวคาสเซิลน่าจะเหนื่อยตรงตรงวิงแบ็กนั่นแหละเจอเจอแบ็กสองข้าง
โอ้
น่าจะงานเยอะงานหนักอ่ะ
ใช่ใช่ครับลาฟินยายาเมาอะไรเงี้ยโอ้โหครับผม
อืม เออ
นี่
อ่ะ ข้าวโพดว่าไงเกมนี้เจอบาร์เซโลนา
ก็บาร์เซโลนานี่ผมว่าทางลาฟินยา เหมือนแบบได้ร่างทองมานะครับโอ้เขายิงเป็นเกาะเป็นกำเลยนะช่วงหลังนะครับ
อืม
อ่าแล้วได้หน้าอย่างอะเลวานดอฟสกี้อีกโอ้โห คนนี้แบบสุดยอดคมดีกว่านะครับ
อืม คุณอย่าลืมมาคัดแรดฟอร์ดผมดิ
เฮ้ยเออว่ะ <laughs> นะนะนะ
แต่แรดฟอร์ดนี่ไปเล่นบาร์เซโลนาก็ยังฟอร์มไม่ดีอยู่
นะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็
เออตอนแรกก็มีข่าวว่าจะส่งแรดฟอร์ดคืนด้วย
โอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่แต่มันมีข่าวออกมาแต่ว่าก็ก็เขาออกมาปฏิเสธแล้วครับว่าไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย
แบบอืม
เอออ่ะเมื่อกี้เขาโพดจะบอกว่าอะไรนะ
อ่าก็ นะแบบหน้าเขาแบบผมมีอ่าฟารันตอเลสอีกนะที่ยังมีหัวหอกนะตัวสำรองอยู่
อืม
นะครับอืม
อืม ก็ฟารันตอเรสอาจจะได้เปรียบเพราะว่าเคยเล่นในพรีเมียร์ลีกด้วยอาจจะคุ้นเคยหน่อย
ครับ
เคยมาอยู่กับซิตี้อยู่ช่วงหนึ่งเนาะ
แต่ ผมก็ไปส่องฟารันตอเลสนิดหน่อยนะนะครับพักหลังเขาไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะนะครับ
อืม อืม เพราะฟารันตอเรสหลังๆส่วนใหญ่ก็เป็นตัวหมุนนะว่าง่ายๆไม่ใช่ตัวหลัก
นะ ใช่ครับ
อ่ะ
อืม
โอเคครับ
ครับ
ไปดูผลงานนัดล่าสุดของทั้งสองทีมอ่ะเป็นยังไงมั่งข้าวโพด
ครับผมอ่ะก็ Newcastle ชนะทางวูฟมานะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ อ่ะแล้วก็ทางบาร์เซโลนา
อืม
ชนะมาเลยนะครับท่วมท้นหกศูนย์เลยนะ นะครับอ่าชนะวาเลนเซียมานะครับ
อืมนิดหน่อยเองบาร์เซโลนานัดล่าสุดยิงหกลูกเองข้าวโพด
ตายแล้ว ไม่ใช่แบบ
คมมาเลยอ่ะ
พี่เพจนะครับ <laughs> เดี๋ยว
เอ อ
ครับผม
ไม่แล้วประเด็นคือบาร์เซโลนาไม่ได้ยิงทีมเล็กนะยิงบาเลนเซียนะ
เซียนะครับ
หกลูกอ่ะ
อืม นะ ครับ
โอ้โหเกมบุกบาร์เซโลนานี่ต้องบอก สุดติ่งกระดิ่งเลย
โอ้โห รู้สึกจะมีแรชฟอร์ดลงได้นะครึ่งแรกจำได้ว่าเจอวาเลนเซียเนี่ย
เออ ใช่ใช่รู้สึกแรดฟอร์ดได้ลงอยู่ครับ อ่าก็ต้องบอกว่านัดนี้ Newcastle นี่ ผมว่าต้องลดหนึ่งก็คือต้องลดข้อผิดพลาดของตัวเองให้ได้ก่อน
ครับอืม
เออกับอันที่สองคือ ต้องยิงให้ได้อะเพราะว่าเล่นในบ้านหน้าต้องคมหน่อย
ผมว่าลงมารับต่ำเลยอะต่ำเลยครับไม่ต้องขึ้นเลยอ่ะ
อืมอืม
ครับผมไม่ให้เขาแบบต่อช่องเข้ามานะครับ
อืม
นะ
ก็เรียกว่าอาจจะต้องลงมารับต่ำแล้วก็รอจังหวะโต้กลับดีๆ
ใช่ครับ
จากกอร์ดอนหรือว่าจากจาคอบเมอร์ฟี่ที่ใช้ความเร็วเนาะ
ใช่แล้วมี เรามีอีลังกาอีกนะครับ
เอออีลังกาอีก
<laughs> ผม
ฮาวิบานก็ลงมาเปลี่ยนได้
ใช่ ครับผม
แต่เกมเนี้ยผมว่าคนที่น่าจะทำงานหนักก็น่าจะเป็นสามมิดฟิลด์อ่ะ
ใช่
พวกกิมมาไลท์โตนาลี่โจลิงตันเนี่ยไล่บอลกันอ่ะสนุกเลยอ่ะ
แต่ก็ห่วงเหมือนกันนะแบบทางสามกองกองกลางผมเนี่ยมันช้าไปหน่อยนะครับจะไปตัดบอลอะไรแบบ
อืม
มันยากเหมือนกันนะนะครับที่แบบ
อืม
เออเป็นเด็กหนุ่มด้วยนะครับแล้วก็ทักษะค่อนข้างดีนะครับ
อืม
อืม นะ
ให้ผมทายเลยไหมทายการฟาวล์ไหมเกมนี้ Newcastle ฟาวล์เยอะแน่เกินเกินเกิน
อุ้ยแน่นอน
เกินโหลอ่ะผมว่าเกินโหลอ่ะ
<laughs> นะครับ
เกินสิบสองครั้งแน่นอน
ต้องมีแบบกิมอะไรนี่แบบครึ่งแล้ว
เออ
ครับ
เพราะฉะนั้นเกมเนี้ยผมว่าฟาวล์เยอะอะความน่าเป็นห่วงคืออะไรรู้ไหมคือใบแดง
ใช่ใช่ครับเสียวมากครับผม
อืม ใช่เพราะบาร์เซโลนาส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบผู้เล่นอายุน้อยๆ
อืม
แล้วไว
ใช้ไวมาก
ไวคือความความเร็วนะไม่ใช่ไม่ใช่ไวไว้เด็กเออ คือความเร็วความเร็วเยอะอะเออเพราะฉะนั้นนิวคาสเซิลต้องต้องค่อนข้างคล่องตัว
ครับ เขาแบบเล่นแบบตัดหลังแบ็คอะไรแบบโหสวยมากเลยนะครับบางทีแบบ
อืม ใช่
จากกลางไปหน้าเนี่ยโอ้โหแม่นสุดๆครับ
ครับ
นะอืม
อ่า ในตารางคะแนนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนิวคาสเซิลก็อยู่อันดับสิบเนาะชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งอ่ามีอยู่ห้าคะแนน
นี่ ครับ
ส่วนบาร์เซโลนาเทียบกันครับในลาลิก้าสเปนอันดับที่สอง
ครับผมโอ้โห
สี่นัดเหมือนกันชนะสามเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ซัดไปสิบสามลูกเสียไปแค่สาม
โอ้โหสัตว์สิบสามลูก
มีสิบแต้มเออตามเรอัลมาดริดอยู่
นะ
ก็ต้องบอกว่าโอ้โหบาร์เซโลนาคุณเจอของแข็งแต่เริ่มเลย
โอ้โห โอ้โห นะนะ โอ้
ท้ายสิบเอ็ดคนแรกนี่กับข้าวโพดเกมนี้คิดว่าเอ็ดดี้ฮาวจะจัดใครลงสนามมั่งครับ
ครับผมก็อ่ารักษาประตูนะครับเป็นนิกโป๊ปครับอ่าทางกองหลังนะก็เป็นฟานเบนแชร์อ่าสเวนบอตแมนเนี่ยครับอ่าทางลูอิสฮอลแล้วก็กีฬาทิปเปียแล้วก็กองกลางครับเป็นอ่า กิมาไรครับอ่าโจลิงตันโตอ่าทางโตนารีนะครับแล้วก็
อืม อืม
อ่ากองหน้าเป็นอ่าวิกบาเดอร์บาเดอร์นะครับแล้วก็ทางซ้ายเป็นกอร์ดอนขวาเป็นอีลังกานะครับ อืม ประมาณนี้
เกมนี้เท่าที่ผมสังเกตอ่ะหนึ่งเลย ไม่มีแดนเบิร์น
ครับ <laughs> แดนเบิร์น
เออทำไม ทำไมข้าวโพดเดาว่าน่าจะเป็นบอทแมนลงก่อนเบิร์น
ผมให้ให้แบนเบิร์นพักดีกว่านะครับเพราะเบิร์นนี่ตั้งแต่ยุโรปอ่าทางอ่า ทาง ทีมชาตินะครับแดนเบิร์นก็กำศึกมานะนะครับแล้วก็อ่าทางเกมเจอกับวูฟเขาก็สวมบทหนักมากนะครับ นี่
อืม
แล้วก็ทางแชร์เนี่ยผมเอาความเก่ามาช่วยแล้วกันนะครับเห็นเขาสกัดลูกนั้นแล้ว
อืม
อยากให้เขามาต่อเลย <laughs> นะครับ
อืม
อืมนะ
แล้วก็แบ็กซ้ายถอดลิฟราเมนโตใช่ไหมคิดว่าเป็นลุยส์ฮอลกลับมาละ
นะเป็นยูริสฮอลเพราะแบบเกมวูฟอ่ะเขาดูล้ามากนะครับผมก็เลยอ่ะลูอิสฮอลมาช่วยแล้วกันนะตรงนี้นะครับ
อืม อืม กับอีกหนึ่งตำแหน่งก็คืออีลังกาแทนเมอร์ฟี่
ครับอีลังกานี่ โอ้เอา เอาสดๆมาสู้กับบาร์เซโลนาดีกว่านะครับเพราะ
อืม
ทางเมอร์ฟี่ก็ โอ้ช่วยเราเยอะทีเดียวนะเกมที่แล้วนะครับเอาอีลังกามาช่วยแล้วอีลังกาเขาก็ชอบเปิดให้กับทางอ่า
อืม
ไอ้กิสวูดด้วยนะครับตัวสูงๆก็ น่าจะ น่าคล้ายๆกันกับนิกวาเตอร์บาเดอร์นะกับการมงเข้าไปเลย
อืม แต่เกมนี้ผมว่าถ้าไม่รู้นะถ้าอันนี้ถ้าสมมติสิบเอ็ดคนแรกลงมาตามนี้จริงๆอ่ะ ผมว่าคนที่น่าเป็นห่วงคือทิปเปีย
จริงจริง
คือทิปเปียโอเคว่าอาจจะมีประสบการณ์ไปเล่นในลาลิก้ากับแอตมาดริดอาจจะอ่าคุ้นเคยเคยเจอบาร์เซโลนาแหละมันตั้งแต่ยุคนู้นเนาะ
ครับ
แต่ทิปเปียน่ะผมเป็นห่วงในเรื่องของ speed ความเร็ว
ใช่ใช่ครับผม
แล้วเจอริมเส้นบาร์เซโลนาทั้งโอ้โหลาฟินยายาเมา
เนี่ยตรงนั้นนะครับ
เฟรันตอเรสโอ้โหเร็วๆทั้งนั้นน่ะ
นะ
อืม
เอาเรื่อง ครับผม แต่อาจจะถ้ามีช่องโหว่จริงๆก็
อ่า ส่วน
นะทางฮาวก็อาจจะมีส่งอ่าตัวตาตัวแทนมานะครับอืม ของเราก็
อ่าโอเคครับ
น่าเป็นเอมเมคราฟได้นะนะครับตรงนั้น
อืม
ครับ
อืม อ่าโอเคอันนี้ก็คือสิบเอ็ดคนแรกที่อ่าเขาโพดคาดว่านิวคาสเซิลจะจัดชุดนี้เจอบาร์เซโลนาละกัน
ครับอืม
อ่าส่วนทางฝั่งของบาร์เซโลนาอันนี้จากนัดล่าสุดที่เขาเจอกับบาเลนเซียเนาะ
ครับ
อ่าผู้รักษาประตูของเขาก็เป็นทางด้านของโจนกาเซีย
ครับนี่
กองหลังก็มีทางด้านของคุนเด้อ่าแล้วก็ยังมีกาเซียอีกหนึ่งคนเป็นสเปนเนาะ
ฮะ
กองกลางเขาก็มีทางด้านของเปดรี้อ่า ฟารันโลเปสนี่แหละ
นี่
แล้วก็มีมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็ฟารันตอเรส
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าจริงๆบาร์เซโลนาชุดชุด
อืมนะ
ชุดที่เจอบาเลนเซียล่าสุดอ่ะก็ยังถือว่าไม่ได้
ครับ
ไม่ได้จัดเต็มมากนะในมุมมองผมอ่ะ
เหมือนจะมีแบบแอบพักตัวจริงด้วยนะครับ
ใช่
อืม
เพราะว่าถ้าดูจากรายชื่อสำรองอ่ะโรนัลอาราโฮซึ่งอันเนี้ยเป็นกองหลังตัวหลักก็ไม่ได้ลง
ใช่ครับผม
อ่าดานี่โอโมก็สำรอง
นี่นะ
ลาฟินยาก็สำรองเลวันดอฟสกี้ก็สำรองแปลว่าโอ้โหนี่
นี่
เขาเก็บเก็บมา กะเจอนิวคาสเซิลเลยนะ
ครับผมอ่า
เออแต่ผมผมไม่แน่ใจลามินยาเมาแฮะเกมนี้ไม่มียาเมาลง ไม่แน่ใจว่ายาเมาเจ็บหรือเปล่า
เหมือนข่าวออกมาเหมือนกันว่าเกมที่เจอนิวเนี่ยไม่ไม่มียานเมานะครับนี่
นี
อาจจะ
่
นะครับ <laughs> ยิ้มเลยครับ
เขาโพดบอกเขาโพดบอกไม่ต้องอาจจ่าหรอกไม่มีอะดีแล้ว
นี่เลย
เบาไปเยอะเลย
โอ้โหอย่างนั้นตรงนั้นนี่จะเป็นลูอิสฮอลนี่แบบงานหนักมาก
อืม แต่ก็ต้องบอกว่าถ้าถ้าเทียบเทียบมิดฟิลด์คู่กลางอ่ะเปดี้กับคาซาโด
ครับ
สมมุติจากนัดบาเลนเซียนะ
เนี่ย
ผมว่านัดนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นเปเปดี้กับดานิโอโมก็ได้
ใช่ครับได้เป็นโอโม่นะตรงนั้นนะครับ
เออ โหเพราะถ้าโอโมลงมานี่ ตัวจ่ายดีๆเลยอ่ะ
ต่อเนื่องนะ เต็ม
อืม
แล้วเปรี่
ข้างหน้าก็เปลี่ยน
นะ
เออ เปดี้ก็ถือว่าเป็นมิดฟิลด์ที่จ่ายบอลดีอยู่แล้วคลองบอลดีด้วย
ครับนี่
อ่าส่วนโอ้โหข้างหน้าเฟอร์มินโลเปสกับเฟรอนตอเลส
ใช่ โอ้โห
นัดที่เราเฟอร์มินโลเปสนี่จัดไปสอง
ใช่ มันโลเปสนี่โหยแบบนี่คลาสสิกมากอะผมชอบเหมือนกันนะนะครับ
อืม ส่วนแรดฟอร์ดผมว่านั้นนี้ไม่น่าได้ลงอ่ะก็น่าจะกลับมาใช้ลาฟินยา ทางฝั่งซ้ายอ่ะ
เป็นไปได้เลย
เออก็ต้องบอกว่าฮันซี่ฟลิกจริงๆผมว่าถ้าถ้าถ้ามองจริงๆอ่ะ บาร์เซโลนาชุดนี้ก็ไม่ได้มีสตาร์ขนาดนั้นนะ
ใช่ใช่
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นดาวรุ่งสเปนซะส่วนใหญ่ทั้งเปดี้โลเปสยาเมาถูกไหมโอโม พวกนี้เป็นดาวรุ่งสเปนทั้งนั้นเลย
ครับ แต่ทักษะแต่ละคนนี่แบบโหเกินอายุนะครับ
เออ จริง
แบบ
สุด ทักษะของบาร์เซโลนานี่สุดจริงชุดนี้แต่เกมนี้ถ้าเลวันดอฟสกี้ลงมาค้ำก็ก็ไม่แน่ก็ถือว่ามีหน้าเป้าดีๆเลย
ครับ
อืม อ่ะ head to head ครับนิวคาสเซิลบาร์เซโลนาไม่มีครับผม <laughs> นี่คือการเจอกันนัดแรก
ครับโอ้โหเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลยครับ
ในเกม เออ อ่ะก็ สุดท้ายอ่ะข้าวโพดคิดว่ารูปเกมเกมนี้นิวคาสเซิลกับบาร์เซโลนาจะเป็นยังไงครับ
โอ้ว่า น่าจะใส่กันแบบ สุดไปเลยดีกว่าครับพอ นิวคาสเซิลก็ชอบเกมลุกอ่าทางบาร์ซ่าก็ลุกแบบโอ้โห สุดๆไปเลยดีกว่าครับนะก็
อืม
น่าใส่กันไฟแลบอาจจะมีเออผมก็บอกอาจจะมีใบแดงนะนะครับอืม
โอเค แต่ค่ามุมมองผมอะผมว่านิวคาสเซิลเล่นแรกกับบาร์เซโลนาไม่น่ารอด ในในมุมมองผมนะผมว่าก็อย่างที่เขาโพดบอกช่วงแรกอะว่าถ้านิวคาสเซิลเล่นรอจังหวะ
นะ อืม
สวนกลับ
อ่า
อาจจะมีลุ้นมากกว่า เออแล้วก็ต้องปิดปิดช่องดีๆ
แต่ก็ไม่แน่นะเอ็ดดี้ฮาวอาจจะใส่หลังห้าก็ได้นะครับ
อ่าปิด เออเนี่ยผมกำลังจะถามข้อนี้พอดีเลย มีสิทธิ์ไหมว่าจะใส่สามเซนเตอร์
เออ มีติดครับ
เออเป็นแดนเบิร์นเป็นบอตแมนแล้วก็เป็นฟอร์เบงแชร์
<laughs> ครับ ครับมา อ่า
เออ แต่แดนเบิร์นเนี่ยผมแอบห่วงนะเพราะว่าเขาสูงใหญ่ก็จริงคือจริงๆแดนเบิร์นอ่ะเหมาะในพรีเมียร์ลีกเพราะว่าลูกกลางอากาศช่วยได้หมด แต่ประเด็นคือบาร์เซโลนาไม่ได้เล่นลูกบอมไง
ใช่ใช่เขาเจาะทางพื้นนะครับอืม
ใช่เขามาทางภาคพื้นหมดเลยแล้วแดนเบิร์นเนี่ยกลับตัวช้าแน่ๆอะผมว่า
นะนะ อาจ
อาจจะได้ลูกลูกหนักอย่างเดียว
มี มาลิกเจาอาจจะได้ลงนะผมว่านะ
อืม
ใช้ความสดของมาลิกเจาหน่อยนะครับ
ครับ
เออ
ก็เดี๋ยวต้องไปรอลุ้นกันว่าเกมนี้เอ็ดดี้ฮาวสุดท้ายจะจัดยังไงเนาะ
ใช่ครับ
หายสกอร์ครับข้าวโพด
ครับก็ให้บาร์เซโลนาชนะไปสามประตูต่อหนึ่งครับ
เออผมก็ให้บาร์เซโลนาบุกไปชนะเอาแบบเฉียดๆหน่อยสองหนึ่ง
อ่าครับผม
เออ ก็ไม่เป็นไร Newcastle จริงๆก็คือในศึกแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมีโอกาสแปดนัดเนอะอันนี้เป็นนัดแรกก็เจอทีมหนักเลย
อืม
ก็เขาเรียกว่าอะไร ในอีกเจ็ดนัดที่เหลือก็ก็ไม่แน่อาจจะเก็บเก็บใช้ได้ก็ได้
ครับโอ้สาธุครับ
อืม เออ เอ้อ แชมเปี้ยนลีกเกมแรกแฟนสาลิกาดงลุ้นกันเหนื่อย
โอ้โหนะแต่ดีว่ามีกองหน้าเข้ามาช่วยพอดีนะครับ
อืม
อืม
ก็หวังว่าน้องนิกจะใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์ในเกมนี้เนาะ
อ่าใช่ใช่ช่วยหน่อยเถอะ <laughs> ครับ
เออ ก็นัดนี้เอ้ยก็ อี พี นี้วิเคราะห์ก่อนเกมทีมเดียวเพราะแมนยูไม่มีโปรแกรมยุโรป
ครับครับ
เดี๋ยวแมนยูกลับมาอีกทีก็ศึกพรีเมียร์ลีกสัปดาห์หน้า
<laughs> ครับผม
อ่าโอเคครับ อี พี นี้ก็เป็นวิเคราะห์ก่อนเกมก็มาดึกหน่อยตีสองนอนดึกอีกแล้ว
นิดนึงนิดนึงเพื่อทีม
อ่า ครับผมแฟนๆสาริกาดงก็รอเชียร์กันว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะเจอกับบาร์เซโลนา
ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงก็เป็นคุยเล่นหลังเกมของคู่นี้นิวคาสเซิลกับบาร์เซโลนาสุดท้าย
อืม
ผลจะออกมาเป็นอย่างไร
ใช่เราอาจชนะก็ได้นะ
นี
เออใครจะไป่รู้
บอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้
<laughs> ใช่ครับอืม
โอเคครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับ
โอเคครับ อี พี นี้ไปก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ